ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
กลัวกลัว
กลัวไก่เหรอ
ครั้งแรกที่มาเคยจับแบบเนี้ย
เป็นตัวตัวอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลย
ใช่
อะไรเนี่ย รู้เลยจะร้องไห้แล้วเนี่ย ไม่เป็นไร แค่น้ำมันมันล้นแค่นั้นเอง ทำอะไร ดี ทุกคนดูดิเขาจะใส่นาฬิกา อุ้ย <laughs> ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวป้าทำให้ป้าช่วยมา จะทำอะไรคะ เอ้ยเอ้ย ใส่นาฬิกาเหรอป้าใส่ให้มา มาป้าใส่ให้มา เร็วป้าใส่ให้มา ใครโทรมา อุ้ยใครโทรมาไหนดูดิใครโทรมาดูให้ป้าดูหน่อยเอามาให้ป้าดูหน่อย มาม่าโทรมาอ่ะรับก่อนอ่ะคุยกับม้าเลย ฮัลโหลเลยเร็ว บีบี คุยอยู่เร็วบีบีคุยเร็วบีบีคุยก่อนเร็ว บีบีคุยกับมาม่าเร็วฮัลโหลก่อน <laughs> มาม่าไงลูกทำไมไม่คุยอ่ะ
มาอยู่บิ๊กซีแล้ว
ตอนนี้แม่บุ๊กก็ไปซื้อของอยู่นะฮะอยู่บิ๊กซีแล้วเหรอ
ป๊าป๊ามาอยู่บิ๊กซีป๊าป๊าให้เอาของเลยไหมคะ
ซื้อของมาเลยค่ะทำคลิปนะคะ
โอเคค่ะ
<laughs> จะทำอะไรครับทุกคนวันนี้ยังไม่รู้นะฮะแต่แม่บุ๊กอยู่บิ๊กซีแล้วนะฮะ
กับยาย
อะไรอ่ะ
แม่กับ บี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 กินโดนัทไหมคะลูก ไม่เอายีไม่เอาบอ
อุ้ยไม่เอาอิ่มแล้วอ่ะ
แล้วเหรอโอเคลูกโอเค
มาครับป้าคุยบ้างฮัลโหลม้าซื้อของมาทำคลิปใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะ
ทำอะไรคะ
ทำอะไรก็ได้ที่แบบมาคิดไม่ถึง
<laughs> อุ้ยบีบีทำไมลงอย่างเงี้ยลูก <laughs>
บ๊ายบาย
โอเครีบกลับมานะคะที่บ้านรออยู่จ้าบ๊ายบาย บีบีมามาแล้วเร็วมามาแล้ว
เอา
เอา <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะชาวโฟสเหรอ
พุทธพุทธ
ข้าวโพดไม่ใช่ชาวโฟสทุกคนบีบีเรียกข้าวโพดว่าชาวโฟสอันนี้เรียกว่าอะไร
เอาฟก ฟก
ข้าวโพด ชอบเหรอ
เอาเอาฟก
อ่ะโอเคได้
กินไหมคะมามาแกะให้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวมาแกะให้นะ
sit down sit down sit down มาแกะให้
อ่ะมาดูนี่ก่อนแล้วก็มีแป้งทอดกรอบเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรอะหมาไก่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วซื้อมาทั้งตัวอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
ทำอะไรคะ
ก็ทอดทั้งตัวเลยค่ะ
ไก่ทอดทั้งตัวจะทอดยังไงมามันจะสุกเหรอ
ก็ทอดทั้งตัวไงที่รัก
โอ้ยยังมีเลือดอยู่เลยทุกคน
ทอดในหม้อไงคะ
ไก่ทอดหม้อคือเอาลงไปทอดทั้งตัวเลยกี่กิโลคะอันนี้
สองกิโลค่ะ
กินกับอะไรคะวันนี้
คอนชีสค่ะ
กับไก่ทอดทั้งตัวทอดในหม้อ
คอนชีสกระทะร้อน
ทุกคนเกิดมายังไม่เคยกินเลยไก่ทอดทั้งตัวขนาดเนี้ยแล้วลงไปทอดในหม้อด้วยนะแล้วก็ทำคอนชีสด้วย
ใช่
เอาไว้กินกับไก่ทอดนะครับโอเควัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูเลยฮะ
แรงบันดาลใจมาจากวันที่เราไหว้เจ้าค่ะ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
กลัวกลัว
กลัวไก่เหรอ
ครั้งแรกที่มาเคยจับแบบเนี้ย
เป็นตัวตัวอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลย
ใช่
นี่ฮะกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ
เอาเครื่องในออกหมดแล้วนะ
โอเคเครื่องในเอาออกหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับอันนี้อะไรคะ
พริกปาปริก้าค่ะ
ผงปาปริก้า
ใช่ค่ะ ผงปรุงรสค่ะ
ผงปรุงรสน้ำตาลแล้วก็ไก่ทั้งตัวนะครับขั้นตอนแรกทำไงคะ
ผงปรุงรสค่ะ
โอเคผงปรุงรสมาใส่เข้าไปค่ะ
ใช่ค่ะเทลงไปเลยนะคะ
นี่ครับใส่เข้าไปที่ไก่และไก่ที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขยี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาให้ทั่วแบบว่าทั่วทุกอนูไก่นะทุกคน นี่นะถูไปเลยทั้งปีกทั้งขา
อุ้ยหนังขาด
หนังขาดเลยเหรอ
เบาๆ
โอ้ต้องค่อยๆ <laughs> ดูแลให้เหมือนลูกนะตัวเนี้ยอ่าพลิกมาค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ผงผงปรุงรสนะครับเข้าไปที่
ข้างในตัวนิดนึงนะคะ
อ่าเพื่อให้แบบว่าข้างในมีรสชาติอ่าแล้วก็ดับกลิ่นด้วยใช่ไหมคะ
มีรสชาติใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็
เทน้ำตาลลงไปนะคะ
ใส่เลยค่ะนี่ครับ เออน้ำตาลไปแล้วก็ถูเลยฮะใส่เข้าไปที่หัวด้วยนะครับ มันจะเป็นยังไงเนี่ยม้า เข้าไปในตัวด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค หลังจากนั้นก็ถูนะครับ
นี่ตูดอยู่ตรงนี้ที่รัก
เอาแล้วไปยัดอะไรเมื่อกี้
หัว
ยัดหัว
โอเคค่ะ
อ่าเรียบร้อยครับหลังจากนั้นก็
พริกปาปริก้าค่ะ
จำสูตรนี้ให้ดีทุกคนเอาไปทอดขายนะขายทั้งตัวทุกคน
คงไม่มีใครเขาซื้อทั้งตัวหรอก
ขายเถอะ อันนี้เป็นอะไรนะคะ
พริกปาปริก้าค่ะ
พริกปาปริก้านะฟังให้ดีนะทุกคนเพราะว่าเรามีผงปาปริก้าอีกนะครับถูไปเลยมามะเอาแบบเข้าเนื้อเลยค่ะเดี๋ยวต้องไปจุ่มน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ทุกคนแม่บุ๊กเป็นคนตัดหัวไก่เองนะฮะเฉือนทิ้งกับมือเลยนะฮะทุกคนตอนนี้แดงเถือกเลยฮะถูให้เข้าเนื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราก็
โรยผงปาปริก้าสองช้อนก่อนก็ได้ค่ะ
นี่ครับเป็นผงปาปริก้านะครับแต่เมื่อกี้เป็นพริกนะฮะ อ่ะอันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับใส่ไปสองด้านเลยนะครับหนักๆครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ครับไก่ทั้งตัวของเราหมักเสร็จเรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราก็
ไปค่ะ
นี่โอ้โหแค่สีก็น่ากินแล้วทุกคนดูสิ เสร็จเรียบร้อยครับผมทอดเลยไหมคะทำอะไรต่อคะ
ไปจุ่มน้ำค่ะ
นี่ครับทุกคนเสร็จแล้วเอาไปใส่ไปในน้ำเปล่านะครับ
โอเค แล้วก็ใส่แป้งแห้งเลยค่ะ
แค่นี้พอเสร็จแล้วก็ชุบน้ำแล้วก็ชุบแป้งแห้งเพื่อทำเกล็ดกรอบๆโอเคเรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราก็นำลงไป
ทอดเลยค่ะ
อะไรเนี่ย
ใส่น้ำมันเยอะไป
โอเคนะร่างกายอยู่ครบนะโอเคทุกคนนี่ฮะทุกคนปฏิบัติกรรมของเราไก่ทอดหม้อเขาเรียกว่าหม้อระเบิด
อย่าหาทำค่ะ
หลบเกือบไม่ทันทุกคนทุกคนแม่บุ๊กหน้าเสีย อันนี้คือหน้าเสียของเขาเนี่ยนี่เฮียรู้นิสัยเขาเลยเนี่ยนี่คือข้างในใจเนี่ยตอนยิ้มเนี่ยตอนเนี้ยเออยิ้มไปอย่างนั้นแหละแต่ในใจเขาตอนเนี้ยคือแบบอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นรู้เลยจะร้องไห้แล้วเนี่ยไม่เป็นไร แค่น้ำมันมันล้นแค่นั้นเองเดี๋ยวเราทอดกี่นาทีคะ
ยี่สิบห้านาทีค่ะ
ยี่สิบห้านาทีเดี๋ยวมาเจอกันครับผม
ใช่
ทุกคนจะบอกว่าแม่บุ๊กไม่ยืนห่างหม้อเลยฮะจะร้องไห้หลายรอบแล้วกลัวออกมาไม่ดีเหรอ
ใช่ค่ะ
กลัวมันออกมาไม่ได้เหรอคะ
ใช่
เดี๋ยวให้ดูทุกคนตอนนี้เป็นถึงไหนแล้วฮะนี่ไก่ทอดหม้อของเราที่ดำๆตรงนั้นเดี๋ยวเราเอาออกนะฮะ ทุกคนนี่ครับไก่ทอดหม้อทั้งตัวฮะ
เฮ้ย
อ่ะให้ระบายให้ระบายหน่อย
มันไม่ง่ายเลยอะทุกคนมันไม่ง่ายเหมือนที่เราคิดอะ
แต่มันก็ออกมาสวยนะที่รักมันได้นะเครียดทุกคน
ก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่เป็นเหมือนแบบที่คิดมากเท่าไหร่อะ
อ๋อที่คิดคือแบบเป็นเกล็ดๆอะไรใช่ไหมแต่อย่างนี้ก็ได้
ใช่เหมือนที่เราเคยทำแบบน่องเล็กๆทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่มันตัวใหญ่ไงแป้งอาจจะเกาะไม่เต็มที่นะทุกคนนะอ่ะยังไงก็
อืม แล้วมันหนักมาก
ขอให้กำลังใจคนละหนึ่งไลค์ให้แม่บุ๊กนะครับตอนแรกเขาบอกเขาล้มเลิกเลยนะเขาจะทำใหม่บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นมันก็ออกมากินได้โอเคทุกคนทุกอย่างเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวไปเจอที่โต๊ะเลยครับ มาแล้วครับทุกคนไก่ทอดหม้อทั้งตัวเดี๋ยววันนี้จะมากินกันอะไรนะคะ
คอนชีสค่ะ
คอนชีสร้อนเนี่ยทุกคนเรามากินกับคอนชีสนะฮะเดี๋ยวมาดูฮะ
ร้อนที่รัก
นี่คอนชีสสูตรแม่บุ๊กนะฮะ เป็นชีสนะฮะผสมกับข้าวโพดนะครับ น่ากินไหมทุกคน มีนมด้วยนะ ว้าว ในนี้ผสมอะไรคะ
มอสซาเรลล่าชีสชีสค่ะนมค่ะ
อ่า นม
เนยค่ะแล้วก็ข้าวโพดค่ะ
อืม ข้าวโพดโอเคอันนี้เป็นสูตรเฉพาะแม่บุ๊กเลยนะใส่อะไรคะใส่ใส่ออริกาโน่ไปอีกเยอะๆหน่อยก็ได้ค่ะที่รักมาชอบ
นี่ไงที่รักยืดไหม
ว้าวคอนชีสทุกคนมาม่าใส่ออริกาโน่อีกนิดนึงค่ะ
เห็นไหมคอนชีส ได้ค่ะ
ป๊าป๊าอยากใช้มือดึงเลยอ่ะ
ใช้มือก็ได้นะคะแต่มันร้อน
โอ้โหทุกคน
ไม่อ้วนวันนี้ก็ไม่รู้จะอ้วนวันไหนแล้วค่ะ
อันนี้คือจากใจเขาเลยนะแต่ก็ยังกินเนาะชีสเนี่ยทุกคนดูใกล้ๆฮะฉีกออกมาเป็นแบบนี้เลยครับทุกคนโอ้โห นี่ มาม่าโอ้โหทุกคนไก่ทอดหม้อเนื้อช่ำๆ
เนื้อ ชำๆ นี่ก็แบบมาม่ามันนานไปแล้วนะครับเดี๋ยวข้างในมันแข็ง
เราเป็นฝ่ายอะไรแล้ววะฝ่ายกดดันอะมาม่าได้หรือยังมาม่าได้หรือยังนี่ก็ป๊าป๊ามันจะดีไหมป๊าป๊าจะดีไหมคลิปนี้เป็นคลิปที่วุ่นวายมากทุกคนเห็นว่าแค่ไก่ตัวเดียวนี่นะ อยากให้เห็นใกล้ๆนี่ฮะไก่ทอดหม้อของเราขอกินก่อนนะกินแล้วต้องกินอย่างนี้จิ้มซอสก่อน
อย่าลืมชีสมาม่าด้วยนะคะ
ได้ค่ะนี่ฮะทุกคน หืมนุ่มมากเลยอ่ะ อืมโคตรอร่อยเลยหมดบางหั่นให้นะเอาตรงนี้นะคนละฝั่งนะ
ได้ค่ะ ใช่
อืมทุกคน ฝั่งนี้ของแม่บุ๊กฮะนี่ทุกคนของแม่บุ๊กขอตรงนี้เลยฮะโอ้โหที่รักถ่ายเห็นชัดๆนี่ ทุกคนนี่ของแม่บุ๊กฮะ น่องขนาดนี้ควันจะขนาดไหน
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนหนังกรอบๆนี่ขอจุ่มชีสก่อนทุกคนนี่ฮะจุ่มลงไปในคอนชีสครับ โอ้โห อ๋อมา
อืม
คอนชีสอร่อยมากหอมนมมากแล้วหอมข้าวโพดที่สุดเลยคอนชีสอะคอนชีสเราก็เคยทำให้ดูแล้วนะนี่ทุกคน ว้าวจุ่มไปเลยนี่ ทุกคนฮะ พรุ่งนี้ตื่นมานะทุกคนนะไปซื้อไก่แล้วทำแบบแม่บุ๊กรับรองฟินนี่ฮะ อืมเลอะ ทุกคนคือคลิปนี้เกือบไม่ได้ออกแล้วนะบอกเลยว่าเกือบไม่มีแล้วนะแม่บุ๊กท้อไปแล้วรอบหนึ่งบอกทำใหม่พรุ่งนี้ได้ไหม จุ่มคอนชีสด้วย
ที่เราปรุงรสชาติไปอะค่ะ
ผงปาปริก้าเหรอ
ใช่ค่ะ
รสชาติก็จะไม่ออกมากเท่าไหร่แต่มีกลิ่นแล้วก็มีความเค็มหวานๆนะเนื้อไก่นุ่มมากทุกคนนี่ฮะ โคตรอร่อยเลยมาม่า นี่จุ่มเลย นี่ฮะไปทำดูทุกคนไก่ทอด คอนชีส
ร้อนนะคะระวัง
อ่ำเข้าปากไปฮะเป็นน่อง เฮ้ยมาอร่อยมากเลยอ่ะชีสอ่ะขออีกนิดนึง ส่วนตัวเลย สะใจมากเลยกินแบบเนี้ยไปฮะ หมดไปแล้วหนึ่งน่อง
ตอนแรกป๊าป๊าคิดว่ามันจะออกมาเป็นยังไงคะ
คิดว่าข้างในมันจะสุกหรือเปล่าแค่นี้เองคิดแค่นี้ว่าข้างนอกไม่ห่วงเลยแต่คนเนี้ยคือห่วงแต่ข้างนอกเราต้องคอยให้กำลังใจไม่เป็นไรที่รักเรากินได้ทำมาเหอะเนี่ยบอกดำยังไงเดี๋ยวเราก็ถ่ายช่างมันเถอะแต่ออกมาแล้วสวยงามเลยอ่ะ
โอเค
นี่กรอบๆทำไงก่อน
thank you
thank you อืมนะบีบีนั่งตรงนี้นะคะมาถึงขั้นตอนกินปีกฮะ แล้วใส่คอนชีสด้วย เละเทะนิดนึงนะคนไม่เคยกินไก่ทั้งตัวไม่รู้จะกินยังไงจริงๆไม่รู้จะเริ่มกินตรงไหนของมัน <laughs> มันจะเละเทะหน่อยนะ
นี่จะหมดแล้วนะคะทุกคนครึ่งตัวแล้วนะคะ
หืม
เนื้อมันไม่แห้งเนาะป๊าป๊ามันฉ่ำเนาะ
อืม
โตซ่า
อ้าว
โต
อือหือ
อ้าว
โตซ่า
อืม
เอา
มาส่งบีบีแป๊บหนึ่งทุกคน อ่ะตอนนี้ส่งน้องบีบีไปไหนคะ เข้าคอกไปแล้วฮะนี่ทุกคนฝั่งนี้ฮะเดี๋ยวจะตัดฝั่งนี้ให้ดูว่าเนื้อมันใหญ่แค่ไหน เป็นแผ่นเลยอะมาม้าอ่ะไปให้ไหมนี่เนื้อแบบเนื้อขาวๆเลยมาม้าชอบเขาชอบอะไรอย่างนี้
เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนน่องนี้ให้ป้ามา มา เอาละทุกคนเสร็จผมอันเนี้ยโอ้โหไม่รู้จะกินตรงไหนก่อนเลยมาม้าเอ้ยมา จุ่มคอนชีสทุกคนไปครับ
อืม
อร่อยจริงๆนะ ทุกคนดูข้างในสินี่ขาวจั๊วะเลยอ่ะไปค่ะ มาม่าดูดิ
มาไม่ไหวชิ้นนั้นน่ะแบบปลาใหญ่เกินไป
อันนี้คือแบบอกไก่แบบโอ้พระเจ้าจิ้มเลยทำรายการกินต้องกินให้สะใจ
อืม
เนื้อมันไม่ฝืดมันไม่แห้งมันโคตรอร่อยไปเลยครับ เขาบอกว่ากินไก่แล้วไม่อ้วนนะแต่เป็นเกา
เกาอะไร
เกาเจ้ง
มาคิดว่าป้าจะบอกว่าเการักตัวเอง้
โอ ยก็รักอยู่ทุกวันแล้วไงคะ ทุกคนดูดิอกไก่
โอ้โห อันเนี้ยอกจริงๆเลยแบบมา
อันนี้คืออกเลยเป็นไงแล่เก่งไหมนี่ฮะจุ่มไปฮะทุกคนนี่ราดตรงนี้ไปฮะ คำนี้มา โอ้อาริกาโน่ อาริกาโน่อะ อาริกาโน่อะต้องหันนะมันใหญ่ไปอ่ะนี่คำนี้ได้ หืมอร่อยอ่ะ
ใส่ออริกาโน่แล้วอร่อย
คำสุดท้ายทุกคนไม่น่าเชื่อวันนี้เราจะกินไก่ทอดหนึ่งตัวหมดบ้าไปแล้วบาสเอ้ยหมดจริงๆทุกคน นะฮะ อืม
เคยคิดไหมว่าจะได้กินไก่ทอดทั้งตัวแบบเนี้ยแบบมา
หมดไปแล้วฮะทุกคนหมดเกลี้ยงจริงๆไก่ทอดหม้อหนึ่งตัวหนักสองกิโล
ใช่ค่ะ
บุ๊กกินไปแค่หนึ่งส่วนสี่นอกนั้นจัดการคนเดียวเลยเขาบอกว่ากินไก่ไม่อ้วนไง
น่อง แต่นี่คือไก่ทอด
นิดหน่อยนะไม่เป็นไรขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูคลิปกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับทุกคนบ๊ายบายลาไปก่อนครับสวัสดีครับ